ลื่นล้ม
บ่ายวันหนึ่งอากาศค่อนข้างอบอ้าว เมื่อก่อนแม่จะเดินไปไหนมาไหนแม่ต้องใช้ไม้เท้าแต่ตอนนี้แม่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วครับ ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่า แม่ปฏิบัติธรรมแล้วเดินปลอโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ สังขารล่วงวัยไปไม่หยุดยั้งจากใช้ไม้เท้าก็เปลี่ยนมาใช้ walker สี่ขา เพราะไม้เท้าพยุงร่างกายไว้ไม่ไหวแล้วครับ แต่แม่ก็บอกว่า ดีเหมือนกันเวลาเดินไปรู้สึกมั่นคงและมีสติรู้สึกตัวได้ดีในขณะที่ค่อยๆก้าวเดินไปอย่างช้าๆ วันนี้เป็นวันหยุดปิดเทอมของหลานสาววัย5 ขวบ หลานนั่งเล่นของเล่นอยู่บนโซฟาขณะที่แม่ อาม่าของหลาน กำลังจะพยุงกายลุกขึ้นจากเตียงนอนโดยใช้เจ้าสี่ขา walker เป็นตัวช่วยพยุง แต่เผอิญกางเกงขอบยางยืดมันหลวมจนเกือบจะหลุด อาม่าจึงเรียกหลานสาวที่กำลังสนุกอยู่กับของเล่นชิ้นใหม่ว่า
น้องพีทดึงกางเกงให้อาม่าหน่อย กางเกงมันจะหลุดแล้ว
หลานสาวที่น่ารักมิรอช้าเมื่อสิ้นเสียงอาม่าก็วิ่งอ้อมมาด้านหลัง ดึงหัวกางเกงยืดพรวดเดียวเข้าที่เลย แล้วจึงวิ่งกระโดดขึ้นบนโซฟาเพื่อไปเล่นของเล่นต่อ ทันใดนั้นอาม่าเผลอสติเหลียวไปดูหลานกายที่ยืนอยู่ก็เลยเซเสียหลักขณะนั้นสติก็กลับมารู้สึกตัวเห็นกายค่อยๆล้มลงช้าๆเห็นกายอยู่อีกส่วนหนึ่ง ใจกำลังรู้ว่ากายกำลังล้มอยู่อีกส่วนหนึ่ง ใจเห็นกายกำลังล้มอย่างนุ่มนวล ศีรษะค่อยๆคล้อยต่ำลงนอนราบกับพื้นโดยศีรษะไม่กระแทกสิ่งใด เพราะขณะนั้นมีสติ จึงไม่มีอาการตกใจใดๆปรากฏขึ้น เจ้าหลานสาวตัวน้อยเห็นอาม่าล้มจึงรีบวิ่งเข้ามาหวังจะช่วยพยุง แต่ก็เห็นว่าเกินกำลังของตนจึงร้องเรียกตะโกนว่า
ซาโกซาโกอาม่าล้ม
ซาโกคือลูกสาวคนที่สามที่อยู่คอยดูแลแม่ วิ่งลงมาจากบันไดชั้นบนอย่างเร่งรีบเพื่อช่วยพยุงร่างกายแม่ที่กำลังนอนราบกับพื้นห้อง แม่บอกลูกสาวว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นอะไร
อานิสงส์ของการเจริญสติเมื่อยามคับขันสติที่เราฝึกกลับมารักษาดูแลกายใจ ไม่ให้ตระหนกตกใจเกินไปกับเหตุการณ์ยามฉุกเฉินจึงทำให้จิตใจไม่กระเจิงเผลอตกใจกลัวจนช็อกหมดสติไป อย่าดูถูกสติเพียงน้อยนิด ถ้าฝึกประจำสม่ำเสมอ ท่านจะพบเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่เมื่อภัยมา เมื่อพบเหตุการณ์คับขันจะได้ไม่เผลอขาดสติ เมื่อใดมีสติเมื่อนั้นก็ไม่ประมาท เมื่อใดขาดสติเมื่อนั้นเราก็ยังประมาทอยู่ท่านว่าจริงไหมครับ
ธรรมโอสถ
เช้าวันเสาร์แม่รู้สึกปวดหัวคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ โดยปกติผมจะไปสนทนาธรรมให้แม่ฟังทุกวันเรียกตามภาษาที่เข้าใจกันว่า ธรรมะวันละคำ วันนี้แม่ดูหน้าตาไม่ค่อยดีเมื่อเห็นผม แม่จึงพูดขึ้นว่า
แม่ขอนอนฟังได้ไหม แม่ไม่ค่อยสบาย
ไม่เป็นไรครับแม่นอนฟังก็ได้ครับผมจะพูดธรรมะให้ฟัง แม่ฟังไปถ้าง่วงก็หลับไปเลยนะครับ ชีวิตเราก็เท่านี้แหละ เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บ เจ็บแล้วก็ต้องตาย ร่างกายสังขารใช้มันมานานแล้ว มันก็เริ่มเสื่อมโทรมไปเป็นธรรมดา ชีวิตนี้ไม่แน่นอน ความป่วยไข้มันจะมา มันก็ไม่บอกเราล่วงหน้า ความตายจะมาเมื่อไหร่ มันก็ไม่บอกเราล่วงหน้า โรคทางกายก็ต้องให้หมอรักษา โรคทางใจก็ต้องให้ธรรมะพระพุทธเจ้ารักษา พระพุทธเจ้าท่านก็ยังมีทุกข์กาย ท่านยังต้องปวดหัวตัวร้อนเหมือนเรา แต่พระองค์ท่านต่างกับเราตรงที่ว่า ทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจ แม่สังเกตสิครับ ความปวดอยู่ที่หัว ทำไมมันต้องปวดหัว ก็เพราะมันมีหัว ทำไมต้องปวดเข่า ก็เพราะมันมีเข่า พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า กายใจเป็นตัวทุกข์ ทุกข์ที่มันต้องแปรปรวนเปลี่ยนไป ทุกข์เพราะมันทนอยู่สภาพเดิมนานๆไม่ได้ ทุกข์เพราะมันบังคับบัญชาไม่ได้ ทุกข์เพราะเราเห็นผิดว่า กายใจเป็นเรา ทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นว่า กายใจเป็นตัวของเรา จู่ๆแม่ก็พลันลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ตั้งใจฟัง ผมเริ่มสังเกตเห็นว่า แม่มีหน้าตาสดชื่นขึ้น แม่หายปวดหัวแล้วหรือครับ แม่บอกว่า
หายแล้ว ตะกี้มันยังปวดตุบๆอยู่เลย แต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหน
แม่เห็นไหมครับ มันกำลังแสดงความไม่เที่ยงออกมาให้แม่เห็น นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมโอสถ
ธรรมโอสถ
แม่ทวนคำพูดผม
แม่เคยได้ยิน แต่แม่ไม่เข้าใจ
ธรรมโอสถ เปรียบเหมือนดั่งยาทางใจ พอฟังธรรมก็รู้สึกสุขใจ ชื่นใจ ปลื้มใจ พอใจสบาย กายก็เลยพลอยสบายไปด้วย
อ๋อ แม่เข้าใจแล้ว ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เพิ่งเข้าใจวันนี้เอง
ไม่ใช่เพียงแค่เข้าใจนะครับ แม่ได้กินยาธรรมโอสถเข้าไปแล้วด้วย หน้าตาจึงดูสดใสเบิกบานขึ้นตั้งเยอะ
วันหน้ามาพูดธรรมะให้แม่ฟังอีกนะ แม่ชอบ
ชอบให้รู้อะไรนะครับแม่ ผมลองถาม
ชอบ ให้รู้ว่าใจมันชอบ ไม่ใช่เราชอบ
แม่ตอบพร้อมอมยิ้ม ถูกต้องแล้วครับ ชีวิตเราก็เท่านี้ ตั้งแต่เล็กก็เรียนหนังสือ ครั้นเติบใหญ่ก็หางานทำ หาเงินหาทองไว้เลี้ยงชีวิต แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ ก็เลี้ยงได้เฉพาะร่างกาย ได้เพียงแค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เป็นอาหารกายเท่านั้น ส่วนอาหารใจมันถูกลืม ไม่ค่อยมีใครสนใจเหลียวแลมัน อาหารใจก็คือ คุณธรรม ศีลธรรม หรือธรรมะนั่นเอง นับตั้งแต่ทานกุศล ศีลกุศล และภาวนากุศล สิ่งที่สูงสุดนั่นคือ วิปัสสนากุศล หรือการเจริญสติตามรู้รูปธรรมนามธรรมที่เกิดขึ้นที่กายที่ใจเรานั่นเอง โดยให้เห็นความเป็นจริงว่า รูปนามกายใจมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมนั้นไม่ได้ มันบังคับบัญชาให้เป็นไปดังใจเราไม่ได้เลย ท่านผู้อ่านอย่ากังวลว่ามันยากเลย แท้ที่จริง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านกล่าวสอนไว้ว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ยาก แต่ยากสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติเท่านั้น เมื่อใดที่ท่านมีลมหายใจ เมื่อนั้นท่านก็ปฏิบัติธรรมได้แล้ว ขอแต่เพียงอย่าหายใจทิ้งขว้างไปเปล่าๆเท่านั้นเอง
ฟังแล้วขนลุก
โดยปกติทุกเช้าแม่จะต้องเดินไปหน้าหิ้งพระ เพื่อสวดมนต์และสมาทานศีลห้าทุกวัน แต่มาวันนี้แม่ไม่สามารถไปที่หน้าหิ้งพระได้อีกแล้ว เพราะปวดหัวเข่าเดินไม่ค่อยไหว เมื่อผมมาถึงแม่จึงถามผมว่า
วันนี้ยังไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระ และยังไม่ได้สมาทานศีลห้าเลย
ผมจึงถามว่า ทำไมล่ะครับแม่ แม่บอกว่า แม่เดินไม่ไหว จึงไม่ได้ไปไหว้ที่หิ้งพระ ผมจึงบอกกับแม่ว่า การไหว้พระมิใช่เพียงแค่ไปหน้าหิ้งพระแล้วท่องจำคำสวดมนต์ แต่หากใจไม่ศรัทธาจิตไม่ตั้งมั่น ไม่ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็ยังไม่ถือว่าได้สวดมนต์เพราะการสวดมนต์ต้องให้มีพระอยู่ในใจ ปากผู้สวดไปใจน้อมเคารพด้วยความศรัทธา แม้จะอยู่ห่างไกลหิ้งพระ แต่ใจระลึกนึกถึงก็เสมือนหนึ่งอยู่ต่อหน้าพระท่านแล้วครับ แม่จึงเอ่ยถามว่า
ถ้าอย่างนั้น แม่สวดมนต์ไหว้พระบนเตียงนอนนี้เลยได้ไหม
ได้สิครับ แม่ยกมือสองข้างขึ้นพนมไว้กลางระหว่างอก เปล่งเสียงเนิบๆช้าๆออกจากลำคอด้วยความนอบน้อม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อีกสามจบ ต่อด้วยไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต่อด้วยสมาทานศีลห้า
ลูกของดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลูกของดเว้นจากการลักขโมย ลูกของดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ลูกของดเว้นจากการพูดปด ลูกของดเว้นจากการดื่มสุรายาเสพติด ลูกมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของลูก
ท่านทราบไหมครับ ขณะที่แม่สวดมนต์ผมกับคุณแก้วศรีภรรยา และพี่สาว พนมมือเพื่อฟังแม่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจ และเกิดปิติจนขนลุกอันเนื่องจากน้ำเสียงที่แม่เปล่งออกมาแต่ละคำเป็นเสียงแห่งความเคารพนอบน้อม ชัดถ้อยชัดคำ เปี่ยมด้วยความศรัทธา นี่แหละครับความเพียรของหญิงชราผู้อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ แต่ใจศรัทธาสามารถสวดมนต์ข้างต้นได้ครบทั้งหมด โดยไม่ผิดเลย